สรุปผลการดำเนินงานของสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ ประจำเดือนตุลาคม ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ สกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ ได้มีการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีการประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบ ได้แก่ ป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ทางเพจ Facebook และช่องทางไลน์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายหรือบุคคลกลุ่มที่สนใจเข้าถึงทุกช่องทาง และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ทั้ง 3 รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 15 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ นางสาวภูษานิสาวุฒิเลิศอนันต์ ตำแหน่งครู และนายไพรัตน์มุกดา ครูอาสาสมัคร ร่วมแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการอุไรวรรณทองเสน่ห์ ย้ายไปปฏิบัติราชการตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ นางสาวภูษานิสาวุฒิเลิศอนันต์ ตำแหน่งครู และนางวิสรินทร์ชูโรจน์ ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ เป็นวิทยากรโครงการ อบรมขยายผลการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศกาเปอร์ ปีงบประมาณ 2567 รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการอบรมขยายผล การใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศกาเปอร์ ประจำปีงบประมาณ 2567 รุ่นที่ 2 ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการ ถอดบทเรียน การจัดการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ณ โรงแรมธรรมรินทนา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันที่ 23 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ศาลาประชาคมอำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ มอบหมายให้ครูสกร.ระดับตำบล ครูสรจ.และครูผู้สอนคนพิการ ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนที่ไม่มีข้อมูลในระบบการศึกษา ช่วงอายุระหว่าง 6-18 ปี กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ณ พื้นที่ตำบลวังมะปรางเหนือ ตำบลอ่าวตง ตำบลเขาวิเศษ ตำบลท่าสะบ้า และตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง วันที่ 29 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง โดยมีนางนภา ชีโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง และร่วมแสดงความยินดีกับนายนิกร คาญชนะสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นายอาทิตย์อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมประชุม ชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2567 ของสกร.ระดับอำเภอวังวิเศษ ขอบคุณค่ะ